สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ random นะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ แต่วันนี้เป็นหัวข้อก่อนนอนนะคะ วันนี้มาสดึกเลยนะคะ เป็นคลิปของวันที่ 10 นะคะ 10 ธันวา 2565 ตอนนี้ก็จะ 3 ทุ่มแล้วนะคะ กว่าจะได้ลงคลิป กว่าจะอัดเสร็จก็นู่นแหละค่ะ ประมาณ 4 ทุ่ม กว่าจะได้ลงคลิปนะคะ กว่า YouTube มันจะอนุญาตให้ลงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าก่อนนอนคืนนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ คนคนนี้เขาจะเป็นใครนะคะ ใช่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณไหม ใช่คนที่อยู่ในใจของคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ คำทำนายยังคงเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆนะคะ จากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคนเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคนนะคะ และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปในพลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจเลย ตัดทิ้งไปค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจคุณเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันว่า คนคนนี้เขาเป็นใคร เป็นอะไรยังไง และอยากจะพูดอะไร อยากจะติดต่อมาทำไมนะคะ ลองนึกถึงหน้าคนคนนั้นไว้ในใจก็ได้ค่ะ คนคนนั้นเขาเป็นใครกับคุณ หรือคนที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ อุ๊ย 5 เหรียญนะ 5 เหรียญเลยนะ Five of Pentacles นะคะ Page of Pentacles นะคะ ไฟมันก็สะท้อนดีดีนะสำหรับนี้นะคะ The Moon อ่ะ โอ้ คิดมากคิดหนักเลยนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีอะไรอีกไหมที่ไพ่อยากจะบอก King of Wands นะคะ King ถือไม้ โอ้ King of Cups นะคะ เขาเคยตามง้อคุณแล้วไหม คนเนี้ย เขาเคยตามง้อคุณแล้วไหม แต่คุณเชิดใส่เขา เขาเคยง้อคุณแล้วนะคะ อาจจะเคยตามง้อกันแล้ว อาจจะเคยมาเคลียร์มาคุยกันแล้ว แต่ไม่เข้าใจกันนะคะ หรือเป็นคนที่คุณไม่ได้สนใจอะนะคะ คุณไม่ได้สนใจแล้วนะคะ แต่เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า มันเนิ่นนานด้วยแล้วแหละนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คิดมากคิดหนักพอสมควรนะคะ คนผิวขาวนะคะ คือถ้าจะว่าขาวเลยมันก็ไม่ใช่ มันก็ออกแทนๆหน่อยนะคะ ถ้าเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติได้เลยนะคะ ผิวแทนตัวสูงนะคะ ตัวสูงใหญ่นะคะ มีฐานะดีพอสมควรนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้หรือว่าทำงานอิสระ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้นะคะ หรือทำงานอิสระเขามีอาชีพของเขาอะนะคะ เขาทำงานของเขาทำงานออนไลน์ เป็นทุกวันนี้งานมันไม่ใช่แค่ไปนั่งอยู่ที่บริษัท หรือไปทำอยู่ที่บริษัทนู่นบริษัทนี้ ทุกวันนี้งานมันเปิดกว้างนะคะ เขาเป็นเจ้าของธุรกิจของเขาก็ได้นะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะคะ เป็น The Reader หน้าใหม่อะไรเงี้ยก็ได้ หรือเป็นทำงานขายประกันไหม นะคะ ค้าไม้ แล้วก็ ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจมืด ธุรกิจสีเทาอ่ะ ได้หมดเลยนะคะ โอ้ เป็นคนมีเงินนะ เป็นคนมีฐานะดีนะคะ คิดถึงกันมากๆ คิดถึงกันมากๆ อยากจะกลับมาง้อ อยากจะมาพูด อยากจะมาคุย เป็นเด็กกว่า เป็นเด็กกว่าได้เลยนะคะ เป็นเด็กกว่าได้เลยนะคะ เอ๊ะ แต่ทำไมคุณเดินหนีเขาจังเลย เดี๋ยวขอเปิดอีกสักนิดหนึ่ง อยากรู้ว่าทำไม อยากรู้ว่าทำไม เฮ้ย คุณเป็นคู่กันเหรอ King Queen ขึ้นมา King ถ้วย Queen ถ้วยขึ้นมา คุณเป็นคู่กันนะ เด็กเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว สามเหรียญ อัศวินถ้วย คุณมีพลังงานของความเป็นคู่กันสูง คุณอาจจะเจอเนื้อคู่นะคะ แต่ทำไมคุณลังเล คุณก็ลังเลกับคนคนนี้ เฮ้ย คุณเจอคนมีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะ ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณไหมนะคะ มามาหายหายทำให้คุณเสียใจ พอคุณไม่สนใจเขาก็วิ่งตามคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเราไม่สนใจ พอเราทำใจได้ พอเราจะตัดจริงๆแล้ว ดันมาง้อดันมาวิ่งตาม แต่ตอนนั้นอยากจะให้ชัดเจน อยากจะได้สถานะ ทำไมเขาให้เราไม่ได้หรอ แต่ผู้อ่านมองว่า เขาจะมาหาคุณ ใจเขามันเทมาที่คุณ ใจเขามันคิดถึงคุณ ใจเขามันตัดคุณไม่ได้ เอาสิ อย่างเงี้ยนะคะ เอาสิ เมื่อก่อนดูเหมือนจะเก่ง ทำเหมือนจะเหนือ แต่จริงๆแล้วดูไม่ได้ ตัดไม่ได้ ปากคุณบอกว่าคุณไม่สนใจแต่คุณก็คิดถึงเขานะคะ คุณคิดถึงเขานะ คุณนั่งรอเขาอยู่แต่คุณลังเลคุณกลัวว่ากลับมาแล้วจะเป็นยังไงว่ากลับมาแล้วจะดีไหมนะคะ จะมาทำให้เราเสียใจอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมีการวางแผน ความสัมพันธ์นี้ทำไมมันต้องวางแผน ทำไมมันต้องมีแผนมีขั้นมีตอนล่ะ น่าจะมีประเด็นปัญหา แต่ประเด็นปัญหาของแต่ละคนนะมันต่างกันนะคะ อ่ะเรามาดูกันพลังงานของคนคนนี้เป็นแบบนี้นะคะ มีบ้างไหมคนคนเนี้ยคนในลักษณะเนี้ยนะคะ ที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณที่คุณได้รู้จักที่คุณได้เคยได้พูดได้คุย อ่ะเรามาดูว่าเขาอยากจะพูดอะไรไหนดูซิ ขอดูเป็นข้อความภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ใช้สำหรับนี้ อะไรอะไรจะพูดอะไร คือไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อไหมนะคะแต่สำหรับผู้อ่านแล้วเวลาเห็นข้อความอย่างเงี้ยผู้อ่านเชื่อ 100% 1,000,000% นะเพราะผู้อ่านสายมูอยู่แล้วนะคะคือมันเป็นเหมือนจิตวิญญาณของคุณและเขาได้มาเจอกัน คุณเคยเห็นบทความบทนี้ไหมคะหมายถึงว่า จิตวิญญาณดวงดึงโหยหาจิตวิญญาณอีกดวงหนึ่ง ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติคุณก็โหยหากัน มันเหมือนกับเป็นเหตุผลน่ะมันเป็นเหตุผลบางอย่างที่ทำให้คุณได้มาเจอกันคุณก็คิดของคุณว่ามันเป็นอะไรทำไมได้มาเจอคนแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเจอคนอย่างเงี้ยในชีวิตฉันด้วยอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยแหละค่ะมันคือเหตุผล เมื่อจิตวิญญาณดวงนึงมันโหยหากันมากๆคนเป็นคู่กันนะยังไงมันก็ต้องได้มาเจอกันจะได้มาเจอกันมาชดใช้หรือมาเป็นประสบการณ์หรือมาเป็นบททดสอบอะไรก็อีก ในแง่มุมนึงเลยของแต่ละคนไปนะคะ แต่เขารู้สึกดีใจนะที่เขาได้เจอคุณนะคะเขารู้สึกดีใจนะคะเขาก็คิดว่าคุณเป็นคู่เขาเหมือนกันมันเป็นของเรื่องของโชคชะตาเหมือนกันนะคะ อ่ะไหนขอดูอีกสิทำไมวันนี้มาแบบ อย่างนี้เลยนะข้อความ เขานะคะก็หวังว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณได้ดีเขาจะดูแลคุณนะคะ ดูแลคุณได้ดีกว่าเดิมกว่าที่ผ่านมากว่าที่แบบว่าเมื่อก่อนอาจจะเคยเจอเคยพบเจอกันหรือว่าเคยอยู่ด้วยกันเป็นช่วงๆนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วหวังว่าการกลับมาหรือว่าการได้เจอกันอีกจะได้ดูแลคุณได้ดีกว่าเดิมนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขานึกถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ เพราะ The Moon มันทับดวงชะตาเขา The Moon ทับเนี่ยคือคุณเอ้ย อีกนิดเดียวก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วค่ะ คิดมากนะคะThe Moon ทับดวงชะตาเนี่ยคือว่าคิดถึงมาก โหยหามาก แม้กระทั่งข้อความนะ มันยังรู้สึกถึงความโหยหาซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าคุยกับหมอดูก็เนี่ยค่ะ เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องโชคชะตา มันก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ มันก็คือความรู้สึกของเขาจริงๆ พอเราพูดถึงข้อความอย่างเงี้ย มันรู้สึกเจ็บปวดนะ เรารู้สึกได้ว่าข้อความนี้มันออกมาจากหัวใจจริงๆ ออกมาจากความรู้สึก ว่าเขามีความเจ็บปวดนะ ที่เขาห่างจากคุณ ที่เขาคิดถึงคุณ อะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้มาดูข้อความภาษาไทย ผู้อ่านอยากจะให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับคนที่คุณรักจริงๆนะ เพราะผู้อ่านเชื่อว่าโลกใบนี้ขาดความรักไม่ได้ ทีนี้ขอดูข้อความภาษาไทยนะคะ อยากจะพูดอะไร กับคุณกันแน่ อุ๊ย อย่าบล็อกกันได้ไหมขอร้อง คุณบล็อกเขาเหรอ คุณบล็อกเขาเหรอคะ จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว แสดงว่าเขาต้องไม่น่ารักกับคุณแน่ๆ ไม่งั้นคุณไม่เชิดใส่เขาหรอก นะคะ เพราะงั้นคุณก็คงแบบ ไม่สะบัดบ๊อบใส่เขาแน่ๆ อู้ รักเหลือเกิน ผู้อ่านเชื่อนะ ว่าเขารักคุณ และผู้อ่านก็เชื่อว่าคุณรักเขา เอ๊ะ คุณเจอคนมีเจ้าของไหมนะ ฝันดีนะ นะคะ ก็อยากให้คุณฝันดี คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเห็นไหม มันเศร้าอ่ะ พอมาเปิดข้อความอย่างเงี้ย ห่มผ้าด้วยนะ ใจของฉันมันเป็นของเธอ มันเศร้าจริงๆนะ ไม่รู้สิ ทำไมต้องรู้สึกอย่างนั้นด้วย ไม่น่าทำแบบนั้นเลยขอโทษ อยากให้เธออยู่ตรงนี้ อย่าลืมฉัน บางคนอาจจะติดต่อกันอยู่ก็ได้นะ แต่ไม่ได้มีสถานะให้กัน ด้วยเหตุผลอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณและเขานะคะ แต่ละคนก็ต่างเหตุผลกันไป ดูแลตัวเองดีๆนะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณมาก ขอใบสุดท้าย หวังว่าสักวันจะยกโทษให้กัน เขาไม่น่ารักกับคุณหรือเปล่านะคะ อุ๊ย เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะแถมใบนี้นะคะ มองว่าได้นะ มองว่าได้ ถ้าใจสองใจโหยหากันขนาดนี้ผู้อ่านมองว่าได้ผู้อ่านขออวยพรให้คุณได้อยู่กับคนที่คุณรักนะ ผู้อ่านรู้สึกว่ามันเจ็บปวดเหลือเกินในการทำหัวข้อแบบนี้นะคะ แล้วมันเศร้าอ่ะ มันเศร้าในใจของคนเปิดไพ่อ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจ แต่มันรู้สึกเศร้าจริงๆ ขอให้คุณนะที่ได้มาดูคลิปนี้แล้วคุณไม่ได้อยู่กับคนที่คุณรักอ่ะ หรือว่าไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามที่คุณต้องห่างกันตอนเนี้ย ขอให้วันนั้นมันมาถึงคุณเร็วๆ วันที่คุณสุขสมหวังด้วยกันน่ะนะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆจากไพ่เกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะ ขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ทุกข้อความทุกหน้าไพ่นะคะ มันแทนคำพูดของคนคนนั้นที่คุณนึกถึงคุณตอนนี้ได้หมดเลย นะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขจริงๆ จากใจจริงนะคะ จากใจจริงๆเลยของคนเปิดไพ่นะคะ อยากให้คุณมีความสุขสมหวังในความรักกับคนที่คุณรักและปรารถนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กันนะคะ ได้ทำคลิปดีต่อไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ